สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map Grow a Garden และวันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำนั่นก็คือทำ quest สุดท้ายของ อ่า quest ไดโนเสาร์นะครับผมนะ เพื่อที่ผมจะได้ hunt เพื่อที่ผมจะได้ Bone Blossom เรามาดู quest สุดท้ายกันดีกว่า โอเค เก็บห้าสิบสตรอเบอรี่โอเค โอ้โหตั้งแต่ดู quest เลย อ๋อแป๊บนึงนะกดผม ไอ้ quest เลี้ยงหมานี่ผมมี มี trick อยู่ trick ง่ายๆ เอาไปทำตามกันได้นะทุกคน นกกระจอกเทศนี่แหละ ใส่ลงไปห้าตัว เอ๊ะแต่มันต้องไอ้นี่นะหวะนกกระจอกเทศ มันต้องเป็นอ่า ฟักไข่ใหม่ครั้งเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นก็ โอเค ได้แค่สองใบ ส่วนอ่าเก็บห้าสิบสตรอเบอรี่ มาเลย อ่า สตรอเบอรี่ โอ้ย เสียงแจ้งเตือน ห้าสิบสตรอเบอรี่ไม่น่ายาก ก็วางมาแบบนี้แล้วก็รดน้ำ เรียบร้อย ต้องปักสปริงเกอร์ด้วยไหม ปักหน่อยแล้วกันนะครับผม สักสองอัน พอ เอา basic ไปด้วยได้ไหม ปัก basic ลงไปด้วยแล้วกันนะ basic มีเยอะ ปักปักไป ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอฟัก นะครับผม มาแล้ว เอาละเดี๋ยวผมขอ ตัดไปเอ่อสักอันหนึ่งเดือ ตัดไปตอนทำ quest เสร็จสักอันหนึ่งเลยแล้วกัน ไป อืมเสร็จแล้วครับ เก็บห้าสิบสตรอเบอรี่ อ่ะเดี๋ยวเราผม warp มานี่ทำไมวะเนี่ย เก็บห้าสิบสตรอเบอรี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทำการเคลม เคลมของ มาได้กล่องมา quest สุดท้าย Bone Blossom quest สุดท้ายเราจะต้องรออีกเอ่อเจ็ดนาที เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรครับ ตัดไปเลย คนครับเห็ดขาย เองจะรออะไรเห็ดขาย โอเค พอ ดูลาดเกียร์สิ นะ ผมรู้สึกโคตรแปลกเลยที่ไม่มีอีเวนต์ทุกหนึ่งชั่วโมง เพราะมัน มันเราอยู่กับอีเวนต์ที่มันมาทุกหนึ่งชั่วโมงแบบเป็นเดือนเลยนะ หลายครั้งหลายอีเวนต์ตั้งแต่ Moonlit Bloodlit ตั้งแต่ Moonlit Bloodlit เอ่อ Moonlit Bloodlit แล้วก็ Bee Swarm แล้วก็มา Summer จนตอนนี้ ไดโนเสาร์ มันย้อนยุคจริงอะเนี่ย ย้อนยุคแบบย้อนกลับไปตอนที่ไม่มี ย้อนกลับไปตอนที่ ไม่มีอีเวนต์ทุกหนึ่งชั่วโมงอะ ผมบอกเลยว่า ฮันเอ้ยไม่ใช่ฮันนี่สัก เอ่อ Bone Blossom เอามาทำลายแคนดี้ผม ตอนนี้ผมเคลียร์อ่าพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วเหลือประมาณนี้ ผมอยากปลูกตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้เลย แล้วผมมี reclaimer ไหมไม่มีใช่ไหม reclaimer เอามีหนึ่งอันนั้นก็เอามารี อืม มูลเลล่าไปหนึ่งอัน เอาละครับ ตัดกันต่อนะเหลือกี่นาทีวะ เหลืออีกเหลืออีกสี่นาทีไปกันต่อครับทุกคน โอเคครับผมเรียบร้อย หมาหรือหมาทองก็ได้เอาสักอันหนึ่งอะ หมาทองอายุสิบเก้า เดี๋ยวนะ มันได้ป่าวะเนี่ย เอาไม่ได้อะ แล้วทำไมในคลิปเขาได้วะ อ้าวแจ้งเตือนมาอีกแล้ว อันนี้อายุสิบหก เดี๋ยว มันไม่ได้หรือไงวะ ถ้าอย่างนั้นก็ผมน่าจะต้องไปเลี้ยงหมาแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ เจ้าสิ่งนี้ใช้ไม่ได้ เขาแก้หรือไงว่าทำไมผมไปดูของคนอื่นมันใช้ได้วะ ดูนะ โอเค เอาว่าเดี๋ยวผมต้องเอาออกไปตัวหนึ่งสำหรับ หมา ผมจะทำ quest นี้แล้วกันนะเลี้ยงหมาเพราะว่าผมไม่มี Golden Lab อายุหนึ่งเอาล่ะเดี๋ยว ไปเจอกันอีกทีตอนหมาผม อายุสิบเลยแล้วกัน นะวางแป๊บเดียวอายุสองละ เอาละครับ ตัดมาอีกทีหนึ่ง อายุสิบเรียบร้อย เป็นอะไรที่โคตรนาน เอ้ย โอ้โห มันตกฉลอง เปิดไอ้นี่เลย มันตกฉลอง มาแล้ว Bone Blossom เย้ reset ไปเลย ไปไหนวะ นี่ครับผม Bone Blossom เอาละถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งปุ๊ก หาค่อยๆเลย เป็นมิสเคิล โอ้โหช้าอยู่ ถ้าโตช้าเลยครับ เอา เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ขนาดมีโตขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ ขนาดมันโตเร็วขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม รถไปครับรถไปครับรถไปครับ ตัดไปตอนมาโตเต็มที่เลยก็ได้ ดูแล้วน่าจะนานอยู่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ได้เวลา แคปออย ไปปกคลิปครับผม รอฝนนี้มันหยุดตกก่อนไหม โอเคหยุดพอดีเลย แคนดี้ผมมันติดออกติดเฉย อ๋อไม่ไม่ติดนี่หว่า อันนี้ก็ไม่ติด เอาละครับ ได้เวลาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นปกคลิป โอเค อ่า capture ไว้เลย เออรอสีมาหาเลย เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูรอดูผลกันนะครับ โดยการวางสปริงเกอร์ basic กับ advanced godly กับ master อย่าหาวาง ผมจะดูต้นขนาดปกติแล้วกัน ลงการ basic ไปเลยสิบอัน แล้วก็ advanced แค่นี้พอครับ เจอ shop หน่อย สปริงเกอร์มาขายผมอะ godly โอเค เดี๋ยวมันไม่ใช่ ระดับมันคือระดับไหนวะ Bone Blossom มันเป็นกระพริบนะ ตอนแรกผมนึกว่า mythical เพราะว่ามันเป็นสีม่วง แต่เหมือนจะไม่ใช่แล้ว mythical เนี่ยคือมันเป็นตัวอักษรสีม่วงอย่างนี้ แต่อันนี้มันเป็น ตัวอักษร สีม่วงที่กระพริบสลับกับ สีน้ำเงิน มันไม่ใช่พาเลต พรีมิติกด้วยเพราะว่าพรีมิติกมันต้องเป็นสีรุ้งอย่างนี้ ส่วนอ่า beanstalk อันเนี้ แล้วมันคือระดับอะไรวะ หรือมันสูงกว่า ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมนะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่า โอ้โห โอ้โห เสียงสปริงเกอร์โคตรดังเลย เราจะเปรียบเทียบกับแคนดี้ Blossom นะฮะ อันนี้แคนดี้ Blossom ติด V stuck ติด stuck สมมติเราเอา V stuck ออกเอาแค่นี้ ให้มันติดธรรมดาพอ โอ้โห ผลมันยังไม่ออกเลยอะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวภาคไทย เจ็ดเจ็ด part สี่มาวันนี้แหละ แต่เจ็ดแปดขอเป็นพรุ่งนี้นะทุกคน ไปก่อนแล้ว